สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะเอ่อวันนี้วันที่ บางเทื่อก็ลืมบอกวันที่ค่ะพี่น้อง วันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้เราจะมา บอกโชคลาภกับแฟนคลับ คือเก้าหั่นละค่ะพี่น้องมานั่งอยู่ข้างนอก เบื่อข้างในนั่งแต่ข้างในอ่ะเบื่อ มักบรรยากาศข้างนอกไหมคะอากาศมันดีมื้อนี้มันมันบ่ฮ้อน อากาศมันไม่ร้อน มาดมดอกไม้อีกแล้วเนี่ย ดอกไม้หอมหอม บรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะแต่พาเฮ็ด YouTube พี่น้องเอ้ยบ่ได้ดูแลต้นไม้เลย ต้นไม้กะบ่มีคนดูแลเนาะ มันบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะแอดกะยามแอดคิดฮอดแอดก็ได้แต่ย่างเลาะเล่นน่ะแหมย่างเลาะนำข้างบ้าน วันนี้ก็เลยเอ้ามานั่งอยู่ข้างบ้านอีกคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ก็เมื่อวานดีใจกับทุกคนเด้อพี่น้องผู้ใดถูกบ่ถูกจังไหนก็ทักทายไปแล้วเอาลงคลิปช่องสุภลักษณ์ไปแล้ว เป็นช่องที่ทักทายกันไป ไปแล้วเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะดีใจกับทุกคนนะคะ เมื่อวานของเราก็เข้า ของเราก็เข้าเลยนะเว้าอีกจักน้อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวเบื่อเด้อ <laughs> ให้เว้าอีกจักน้อยนะเดี๋ยวมันสิบ่ฮอดสิบนาทีไหม <laughs> เมื่อวานเข้าเจ็ดหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อวิ่งรูดเจ็ดนะคะ แล้วก็วิ่งรูดเก้านะคะ แล้วก็เทวินบอกไปแปดหกสองเก้านะคะ พี่น้องเนาะกะมีคนถือหลายอยู่ก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะผู้ใดมาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คือเก้าแหละค่ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายที่เบิ่งโฆษณาให้ <laughs> ที่เบิ่งโฆษณาให้ปัจปัจจัยหลักคือเบิ่งโฆษณาเลยล่ะ แต่ว่าแฟนเขากันน่ารักน่ารักเนาะบอกว่าเบิ่งโฆษณาให้แอดอยู่ว่าซั่นเนาะแอดก็เริ่มได้แล้วได้มื้อนี้ <laughs> จากสามสิบบาทแอดก็ได้ร้อยร้อยหนึ่งแล้วแม่ค่ะดีใจอยู่ <laughs> ได้มื้อละร้อยก็เอาเนาะพี่น้องเนาะบอกตัวเลขพี่น้องเนาะสี่ช่องได้สี่ช่องได้ช่องละยี่สิบห้าสามสิบกะก็ดีใจอยู่ค่ะ <laughs> นั่งคุยนั่งหัวได้ประมาณมื้อละสามสิบมื้อละร้อยเดี๋ยวนี้ขึ้นมามื้อละร้อยแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องกะเข้ามาเบิ่งโฆษณาให้เนาะแอดก็ได้แล้วล่ะมื้อละร้อยละบาทนี้ <laughs> เริ่มแล้วเพราะว่าส่วนมากคนสิข้ามโฆษณาเนาะค่ะก็บ่ค่อยได้เนาะ โอ้ย จักเว้าหยังดอก เอาแต่อยากได้แต่โฆษณาซั่น <laughs> เจ๊ตังมาเว้าตัวเลขจักเธอซั่น สิเว้าให้ฟังอยู่ค่ะ อันโอ้ก่อนอื่นก็สิบอกพี่น้องว่าผู้ใดบ่มีหม้องซื้อก็อย่าลืมเด้อเข้าไปในไลฟ์สดแล้วก็แอดก็แปะลิงก์ไว้ให้อยู่เนาะค่ะเนาะ โฆษณา ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นมา บอกเพราะว่าหม้องนี้เพิ่นว่ามันอันนั้นนะ เพิ่นว่าส่วนมากคนก็มีโชคดีเนาะค่ะเนาะ กับไอ้ลิงก์ที่แอดแปะไว้ให้นะแอดก็เลยให้แฟนคลับโชคดีก็เลยอ้าวลองไผอยากลองเข้าไปเสี่ยง เข้าไปอัน คลิกเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะว่าเราอยากลองเสี่ยงโชคลาภ ตัวไหนก็ลองดูเนาะค่ะเนาะ มันมีทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอยวีนะไหมคะ เนาะ มื้อนี้แอดก็ให้ตัวเลขกับแฟนคลับคือเก้าหนละค่ะพี่น้อง ให้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่วันนี้ วันนี้ตื่นมากะ พี่น้องว่าแอดสดชื่นอยู่บ่ <laughs> คิดว่าสดชื่นอยู่บ่เมื่อวานนี้คุยเสียงยังแหบจังน้อยเด้ วันนี้ตื่นมากะว่าสดชื่นอยู่ได้นี่ แม่นบ่ สดชื่นไหมสดชื่นไหมวันนี้ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องหนาวไหม อากาศหนาวไม่ใช่สีเหลืองนะวันนี้เป็นสีชมพูนี่ วันนี้ใส่เสื้อสีชมพูนะจ๊ะแล้วก็ใส่เสื้อยีนด้วยมันหนาว อ่ะหน้าฮ้อนจังได้มาหนาวแท้ <laughs> หนาวอีหลี ตื่นมาแล้วอากาศหนาวป้ามันเมนบ่วะ หรือว่าเจ้าของสิเป็นใครเสียงยังแหบจังน้อยค่ะ เมื่อวานบ่ได้กินข้าวแลงพี่น้องหิวหิว ตื่นมาอดบ่ได้ลุกไปกิน <laughs> หิวแห้งไปกินมะม่วงไหม หิวแห้งขึ้นบ่ได้บ่มีแนวกินเนาะบอกว่าบ่กินข้าวแลงนะ ว่าบ่กินข้าวแลงไปกินบักม่วงอ้วนคือเก้าหิวหิวเลยไปกินบักม่วงค่ะเมื่อคืนนี้เนาะ เอาเอาเอาพี่น้อง บอกแล้วบานนี้บอกแล้วเด้อบานนี้เด้อเตรียมปากกาจดเด้อ นะคะ เตรียมปากกาจดเด้ เมื่อวานนี้น้องเทวินก็บอกถึกเด้อเมื่อวานนี้เด้อ นะคะเมื่อนี้ไม่รู้ว่าเทวินสิมาบ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> วันนี้ทำไปได้ เดี๋ยวนะ เอ่อห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบ เฮ็ดไปได้ยี่สิบสามคู่พี่น้อง ทำไปได้ทั้งหมดยี่สิบสามคู่เดี๋ยวนะจะคัดกรองว่าได้เท่าไหร่ คัดกรองออกมารอบแรกเหลือ คัดกรองรอบแรกเหลืออยู่สิบเจ็ด คัดกรองรอบรอบที่สาม รอบที่สามเหลือแปดคู่ รอบที่สามเหลือแปดคู่พี่น้องเฮาเฮ็ดมาทั้งหมดน่ะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่นะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ เฮาเฮ็ดมาเราทำมาน่ะ ยี่สิบสามหลุดสองเฮาเข้าไปยี่สิบเอ็ดงวด งวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ กะขอให้เขาเด้อสาธุเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยากให้เข้าอยู่บ่คะพี่น้องอยากให้มันเข้าอยู่บ่ เดี๋ยวแอดสิอ่านตัวเลขให้ฟังเด้อว่าไผมักตัวใดเนาะค่ะเนาะใครชอบตัวไหนเดี๋ยวนะ มีทั้งหมดแปดคู่ตัวกันมีอยู่สี่คู่นะคะ โอเคนะคะโอเคนะคะที่แรกว่าจะเอาตัวกันให้สองคู่ เอ่อเก้าแปด หกสี่ แปดสาม แปดหก สามเก้า สามสอง สามสี่ สามหก พี่น้องเปลี่ยนไม้เดินจากตัวกันเป็นสี่คู่ตัดออกเพราะว่าแอดเขียนซ้ำ หกเก้าตัวกันมีสามคู่นะคะ หกเก้า แล้วก็สี่เก้า แปดเก้านะคะ เก้าแปด หก สี่ แปดสาม แปดหก สามเก้า สามสอง สามสี่ สามหก แล้วก็ ตัวกันมีสามคู่ หกเก้า สี่เก้า แปดเก้านะคะ วิ่งรูดเด้อค่ะพี่น้องวิ่งรูดนะคะเด่นเก้ารองสี่พี่น้องเลือกเอานะ เด่นเก้ารองสี่นะคะเมื่อวานบอกแฟนคลับไป สี่ แต่ว่ามื้อนี้แอดให้สองตัวเด้อพี่น้องเด้อแอดคิดว่าสองตัวนี้เข้าแน่นอนนะ วิ่งตัวไหนแอดก็คิดว่าเข้านะคะ ก็มี เด่นเก้ารองสี่นะคะเนาะ แล้วก็เลขสามตัวนะคะ เก้าแปดสาม เก้าหกสี่ แปด สี่สาม เก้าแปดสาม เก้าหกสี่ แปดสี่สามนะคะเนาะพี่น้องเนาะเอาวิ่งรูดนะคะเก้า เด่นเก้า รองสี่นะคะแต่ว่าแอดมั่นใจว่าสองตัวนี้เข้าแน่นอนเลย มีความรู้สึกว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ผู้ใด เอาขอให้โชคดีนะคะขอให้โชคดีนะคะวันนี้ตัวเลขจะพยายามให้กระชับขึ้นเรื่อยๆนะคะจะพยายาม ให้ตัวเลขกระชับขึ้นเรื่อยๆนะคะจาก จากสิบกว่าคู่ ลดลงมาเหลือ จากสิบห้าเหลือสิบสองจากสิบสอง เหลือสิบจากสิบเหลือเก้า <laughs> จากสิบเหลือเก้าวันนี้จากไอ้เก้ามาเหลือแปด <laughs> ต่อไปก็จะลดลงไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่า เออจังมันจะ แม่นหรือว่าแม่นจังไหนเนาะพี่น้องแต่ว่าเท่าที่ทำมามันก็เข้ามาตลอดเนาะค่ะแต่ว่าแอดก็จะบอกแฟนคลับนะตัวที่แอดให้วิ่งลูดสามารถใช้ได้กับทุกนอยนะคะวิ่งลูดให้ใช้ได้กับทุกนอยนะคะ เอาตามนี้แหละค่ะพี่น้องขอให้สุขุสุขคนโชคดีนะจ้า เดี๋ยวจังไดพี่น้องกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อเบิ้งคลิปแล้วล่ะ เบิ้งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อ จะได้มีกำลังใจได้เข้าไปเบิ้งอัน หลังบ้านก็จะได้รู้ว่าเออ มีมียอดดูโฆษณาขึ้นหน่อย <laughs> ใครก็กดข้ามกดข้าม <laughs> เฮ็ดบุญน้ำแอดแน่ <laughs> พอได้ค่าน อันนี้เนี่ยเนาะค่ะเนาะเธออย่าออกเอ่อไปหาน้องเฟรนแน่นี่ ถ้ามีเวลานะมีโอกาสจะออกไปหาน้องเฟรนค่ะวันนี้นะ แต่ว่าจะต้องโทรไปก่อนเนาะไม่รู้ว่าน้องแกอยู่หรือเปล่า วันนี้ก็ตั้งใจอยู่นะว่าจะไปหาน้องเฟรนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เออ หลังจากที่ จบคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ จะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ ลองไปติดตามอีกช่องหนึ่งนะ อีกช่องหนึ่ง ตัวเลขนำโชคนะคะใครจะติดตามตัวเลขนำโชคให้ไปที่ช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยนะ แอดยังไม่ได้ลงนะคะก็ให้ไปติดตามเดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขลงให้นะ จะเอาตัวเลขลงให้จะมีตัวเด่นอยู่หกคู่แล้วก็ตัวเลขนำโชคอยู่ห้าตัวนะคะ ยังไงก็หลังจากที่ดูคลิป เสร็จแต่ละช่องก็ถ้าใครอยากไปดูตัวเน้นแล้วก็ เอ่อตัวเลขนำโชคก็เข้าไปดูตัวเลขนำโชคสามารถซื้อได้กับทุกอย่างทุกหวยอะไรทุกอย่างหวยลาวก็ได้หวยจีนก็ได้เนาะค่ะ ดาวโจรอะไรก็ได้เอาไปเสี่ยงได้เลยต้องบอกแฟนค่ะว่าอย่างนี้ก่อนเนาะอยากให้สุกุสุคนโชคดีเนาะค่ะเอาเอาเท่านี้ละพี่น้อง เดี๋ยวสิไปอัดคลิปต่อ เดี๋ยวจะไปอัดคลิปต่อ อันนี้ที่บอกไปนี่ลืมบอกนะนี่มันเป็นฮานอยพิเศษนะ มันเป็นฮานอยพิเศษ แต่ว่าใช้ได้กับทุกนอยนะคะ แล้วแต่ว่าเราอาจเราอาจจะจับออกไปหรือไม่จับก็แล้วแต่แฟนคลับเนาะขอให้สุขุสุขคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้ะ จุ๊บจุ๊บโชคดีเด้อตอนบ่ายสี่เจอกันค่ะ